ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าๆครับ สามร้อย บาทผ่านตลอดสายครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ หลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เหรียญพระพุทธโสธรครับ เมืองฉะเชิงเทราครับ สองสี่หกศูนย์ครับ สามร้อยบาทหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับ วัดบางกระพร้อม พศสองสี่แปดสี่ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระกิ่งครับ เป็นพระกิ่ง น่าจะเป็นเฉลิมพลครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆนวลๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณ พ่อท่านคล้ายครับ ก้นอุครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเลยครับเนื้อ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเอมวัด หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ จังหวัดสุโขทัยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆเลยครับสามร้อยบาทครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ หกนูนครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆแก่งๆเลยครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยอกล่องครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับสวยทุกองค์ครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเปียกทองคำครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เนื้อสีเหลืองครับ สวยๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่น้องได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองเป็นสีฟ้าครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ หลังยันนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบจังหวัดอุทัยธานีครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นเหรียญสมเด็จโตครับ หลังยันครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ คมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ น่าจะเป็นร้อยปีวันละครั้งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญรอห้าครับ หัวกลับครับ ด้านหลังเป็นพระสยามธรรมาธิราชครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระปิดตาหลังแบบครับ สะดือจุนครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลครับ อุดรธานีครับเนื้ออัลปาก้าครับ หลังยันปีพศสองพัน ห้าร้อยเก้าครับ เหรียญสวยๆครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อ เนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาครับ ปีหนึ่งเจ็ดหลังยันครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ รายการที่สามสิบหกครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบ สามสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานยันครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระปางลีลาครับ น่าจะเป็นพระศิวลีครับ พระศิวลีหลวงพ่อกวยครับ สะพายย่ามครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระ ยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษครับ หลังยันครับยี่สิบห้าศตวรรษครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จไพ่ตองครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ สามร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ คนรักหลวงพ่อเงินไม่ควรพลาดครับ มาดูรายการที่หนึ่งเลยครับ หล่อโบราณแปะยิ้มหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ องค์ที่สองครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณวัด น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ สวยๆแล้วครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสองครับ องค์นี้มีสร้อยสังวาลเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสามครับ องค์นี้ออกสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะเนื้อทองผสมเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ สามร้อยบาทไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินแปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับหลวงพ่อเงินครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆครับ ขอบคุณครับ